รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รายการใต้สันติสุขจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุย มาดูอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพี่น้องคนไทยทั่วทั้งประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ทางภาคใต้ค่ะ ที่มีการแสดงมโนรานั้น ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลก ทางด้านภูมิปัญญาวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติค่ะ นับเป็นความยินดีที่โนราหรือมโนราวัฒนธรรมไทย สามารถสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทย ซึ่งถือว่าโนราคือศาสตร์ของการรำของไทย ที่ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียน เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากองค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ให้เป็นมรดกโลก ด้านภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ลำดับที่สาม ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโก ต่อจากโขนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และนวดไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มโนราศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ซึ่งเป็นที่นิยมของคนในภาคใต้ เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมไทย ที่มีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์ที่สวยงาม และเป็นที่น่าชื่นชม และโนราถือเป็นแนวปฏิบัติของชุมชนที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรม สังคมอย่างลึกซึ้ง สำหรับคนภาคใต้ที่มีอายุมามากกว่า ห้าร้อย ปี สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่นของคนภาคใต้ มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่มีท่ารำที่อ่อนช้อย สวยงาม บทร้องเป็นกลอนสด ซึ่งแต่เดิมนั้นท่ารำและเครื่องแต่งกายจะใช้ผู้ชายล้วนแสดง แต่ปัจจุบันมีผู้หญิงเข้าแสดงมโนราด้วย
ค่ะ ซึ่งการที่มโนราของเราอะนะคะได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในประเด็นของของ มรดกภูมิปัญญาที่จับต้องไม่ได้เนี่ยนำมาซึ่งความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะว่าเป็น มีซึ่งมโนราเนี่ยจะมีเฉพาะในโซนภาคใต้โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของจังหวัดชายแดนภาคใต้ลงมาพัทลุงตรังตรงนี้ลงมาแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะนำความภาคภูมิใจให้กับศิลปินมโนรานำความภาคภูมิใจให้แก่ประชาชนภาคใต้นะคะซึ่งเป็นผลการดำเนินงานแล้วก็การขับเคลื่อนของกระทรวงวัฒนธรรมที่เราพยายามที่จะนำเสนอมรดกภูมิปัญญาของประเทศไทยเนี่ยขึ้นสู่มรดกโลกค่ะคณะมโนราในจังหวัดปัตตานีมีประมาณสิบห้าคณะนะคะมีประมาณสิบห้าคณะด้วยกันซึ่งได้ดำเนินการอยู่ตลอด ซึ่งก็มีทั้งแบบแบบดั้งเดิมนะคะแล้วก็มีที่บางส่วนที่จะมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัยซึ่งมโนราเนี่ยเราต้องดูว่าแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันคือมโนราที่เป็นศิลปะการแสดงแล้วก็มโนราที่เป็นพิธีกรรมซึ่งในส่วนของพิธีกรรมถ้าภาคใต้เราก็จะเรียกว่ามโนราโรงครูซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีแบบดั้งเดิมอยู่นะคะส่วนในแง่มุมของศิลปะการแสดงนั้นก็จะได้มีการพัฒนาออกไปที่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของการใช้ดนตรีที่ร่วมสมัยเข้ามาเพื่อสร้างความ รื่นเริงให้แก่ท่านผู้ชมมากขึ้นนะคะมีการแสดงมีการนำเนื้อเรื่องอะไรแหละต่างๆนะคะเข้ามาให้กับยุคสมัยเพื่อที่สร้างความบันเทิงให้แก่ท่านผู้ชมมากขึ้นค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีของเราเนี่ยนะคะดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องเลยค่ะก็คือไม่ว่าจะเป็นในช่วงของโควิดนะคะเราก็ มีการประสานศิลปินมโนรานะคะที่มีความพร้อมในการที่จะสอน เรื่องของออนไลน์นะคะมโนราทางด้านออนไลน์มากขึ้นนะคะซึ่ง การสอนเขานี้ครอบไปทั้งสามจังครอบคลุมไปทั้งสามจังหวัดเลยค่ะปัตตานียะลานาราธิวาสนะคะเราก็ให้เด็กๆได้ใช้เวลาว่างในช่วงของสถานการณ์โควิดแล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ยมาเรียนเรื่องของมโนรานะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือการนำเสนอ ลูกมโนรานะคะออกมาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสร้อยไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์จากกระเป๋าหรือว่าแม้แต่สายคล้องแมสอะไรเงี้ยเป็นการที่จะไม่ให้ ศิลปินมโนราของเราเนี่ยนะคะได้ มีซึ่งมีซึ่งรายได้อยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นการเพิ่มมูลค่านะคะอย่างเส้นกระเป๋าสานของเราอะนะคะกระเป๋ากระจูดเนี่ยปกติถ้าทั่วไปก็ไม่กี่ร้อยแต่พอเพิ่ม ลูกปัดมโนราเข้าไปก็ขายได้เป็นพันก็สิ่งเหล่านี้ก็นำมาซึ่งรายได้ของคณะมโนราค่ะค่ะก็สิ่งเหล่านี้นะคะก็อยากจะบอกว่าคณะมโนราทุกๆคณะนะคะก็ทราบว่าไม่มีการหยุดนิ่งในการที่จะพัฒนาตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ สามารถที่จะปรับตัวเองนะคะให้เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบันซึ่งทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีโดยกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยนะคะก็เป็นกำลังใจแล้วก็คอยที่จะสนับสนุนส่งเสริมในทุกๆโอกาสที่เราจะสามารถทำได้อะค่ะก็เป็นกำลังใจให้คณะมโนรานะคะของจังหวัดปัตตานีหรือตลอดจนทุกๆคณะในชายแดนในภาคใต้ของเราเนี่ยนะคะมีขวัญกำลังใจแล้วก็พัฒนาศิลปะการแสดงของศิลปะมโนราของเราเนี่ยนะคะให้เป็นที่ประทับใจแล้วก็เป็นที่ชื่นชมของคนทั่วไปค่ะ
โนราหรือมโนราเป็นศิลปะการแสดงท้องถิ่นที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของคนภาคใต้มาแต่ช้านาน เป็นการแสดงที่มีแบบแผนในการร่ายรำและขับร้องที่งดงาม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น มีดนตรีเป็นลูกคู่ รับเล่นส่งตลอดการแสดง และมีเครื่องแต่งกายที่โดดเด่น สีสันสวยงามที่ทำด้วยลูกปัดหลากสี ส่วนปีกหางคล้ายนก สวมเสื้อทรงสูงบนศีรษะ ต่อเล็บยาวที่ทำด้วยโลหะ เมื่อได้รำแล้วดูสวยงาม ท่ารำโนราอ่อนช้อย แต่มีความกระฉับกระเฉง ดูเป็นเอกลักษณ์และเพลิดเพลินต่อการชมการแสดง และสร้างพลังศรัทธาให้เป็นเอกลักษณ์ของชาวใต้ ทั้งศาสตร์และศิลป์เชื่อมโยงกับการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม ที่ได้ปลูกฝังและตระหนักถึงคุณค่า ปกป้องรักษา พัฒนา และสร้างความนิยมสืบเนื่องอย่างยั่งยืน ค่ะวันนี้นะคะรายการใต้สันติสุขค่ะพี่ส้นนะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาพูดคุยถึงความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ทางภาคใต้ค่ะที่ศิลปะการแสดงพื้นบ้านอย่างมโนรานะคะได้ขึ้นเป็นมรดกโลกค่ะตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ส้นนะคะก็ได้มาพูดคุยค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งครูภูมิปัญญานะคะ ที่ในพื้นที่ค่ะเรียกว่าน้านงนะคะหรือว่านายธนงพุทธยอดค่ะสวัสดีค่ะน้านงค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะนงค่ะถ้าพูดถึงเนี่ยตอนนี้ค่ะที่ทางยูเนสโกนะคะก็ได้
ครับครับ ครับครับ
รับมโนราของเรานี่แหละขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกก็ถือว่าเป็นการสร้างความภาคภูมิใจเลยแหละให้กับคนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะในพื้นที่ทางภาคใต้
ครับ
เพราะว่าถ้าพูดถึงแล้วมโนราเนี่ยก็มีต้นกำเนิดมาในพื้นที่ของทางภาคใต้ของเราใช่ไหมคะแต่จะให้น้านงได้พูดถึงเนี่ยความภาคภูมิใจเลยอะค่ะ
ใช่ใช่ ครับ คือ ก่อนอื่นนะครับผม นายธนงภูยอด นะครับอายุก็ยังย่างเข้าหกสิบ หกสิบหก
ค่ะ
นะครับผมก็แต่ก่อนผมข้าราชการครู
อืม
นะจบปริญญาตรีของวิทยาลัยครูยะลาครั้งสมัยก่อนเมื่อพศ
ค่ะ
สองพัน ห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบสองนั่นแหละผมจบ นี่ความภาคภูมิใจของผมคือหนึ่ง การที่ว่าผมได้สานต่อโนรานั้นเป็น เป็นช่วงของผมนี่เป็นช่วงที่ที่สาม
อืม
นะครับเพราะช่วงแรกนั้นก็ พี่ของคุณพ่อ
ค่ะ
คือมโนรารุ่ง อ่าเขาก็รำมาตอนนั้นรำมาพ่อก็ สองคนพี่น้องเขา เขาเริ่มดำเนินทำมาเรื่อยๆ จนกระทั่ง ลุงเสีย แล้วก็พ่อพ่อได้สานต่อ และพ่อนี้คือมโนราเสี่ยง นะครับ
ค่ะ
เขาเป็นมโนราที่ว่าอีกอย่างหนึ่ง ถ้าผมผมพูดแล้วมันอัดอั้นใจอ่ะ
ค่ะ
ฟังคือมันดีใจมันมันสุดๆที่ว่าหนึ่ง พ่อเป็นโนราหลวงแรก
อืม
ที่เคยรำรับ พ่อหลวงเรารัชกาลที่เก้านะครับเมื่อครั้งสมัยมายก
ค่ะ
ยกฉัตรเจดีย์ช่วงนั้นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ
ค่ะ
และพ่อก็ได้นั่งพูดคุยกับ
อืม
และการที่พ่อหลวงเรานะครับนั่งในพื้นทรายเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็บอกกับพูดกับพ่อว่าเออ ไอ้นี้เป็นมโนรานะมโนราชาตรี
อืม
เราอนุรักษ์ไว้อย่าให้สลายซะ พ่อก็บอกครับครับลูกเดียว พออยู่พ่อเริ่มเริ่มเดินสายในในสามจังหวัดภาคใต้นี้ก็รู้สึกว่าจะมีเป็นโรงแรกกันเนาะที่ที่
ค่ะ
ติดติดลมอ่ะพูดง่ายๆ
อืม
จนกระทั่งพ่อเสียปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก
อืม
และผมก็มาสานต่อ ตอนนั้นผมไปสอนหนังสืออยู่ พอเห็นพ่อเริ่ม
ค่ะ
มีอายุเยอะ เราตัดจุกผูกผ้าแล้วถ้าไม่สานต่อมันก็กระไรอยู่เนาะ เลยสานต่อมาตั้งแต่นั้นมาผมก็เล่นเริ่มเริ่มรับเล่นโรงครู เดือนหก เดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบจนสิ้นสุดเดือนสิบสอง แล้วก็มีภาพความภาพภาพความภาคภูมิใจว่าหนึ่งเราได้สานต่อแล้วได้อนุรักษ์ สิ่งที่เราชอบ ซึ่งตอนนี้มันเข้ามาอยู่ใน เขาได้รับเป็นมรดกโลกนี้ผมยิ่งภูมิใจมาก
ค่ะ
ใช่นะเราถือว่าแล้วอย่างหนึ่ง โนราโรงแรกที่ได้รำ แล้วนั่งสนทนากับท่าน แล้วพอมาผมสานต่อและช่วงหลังนี้ก็มีหลานของ ของผมอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ได้ได้ได้ฝึกต่อจนครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลานชายก็ได้ไป รำแข่งกันที่พัทลุง
อืม
ได้ถ้วยพระราชทาน
ค่ะ
ของสมเด็จพระเทพมา นั่นก็คือเป็นเป็นความภาคภูมิใจอีกอีก อย่างหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ นอกจากนี้ค่ะน้านงค่ะหลายๆคนอาจจะแบบงเอ่อยังไม่เข้าใจอะค่ะกับการที่แบบว่ารำมโนรากับมโนราที่เขาเรียกว่ามโนราโรงครูใช่ไหมคะตรงนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงคะ
ครับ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  คือแตกต่างเราพูดง่ายๆว่ามโนราลำมโนราโรงครูนั้น
ค่ะ
เราเล่น คือกำจัดความว่าเรา ใช้ไร่รำในกรณีที่หนึ่ง บางคนเขาไม่สบายนะเขาไม่สบายไปหาหมอเข้าโรงพยาบาลหมอเช็คหมอตรวจร่างกายไม่เป็นอะไร
อืม
ปกติแต่คนในอาการแย่ บางคนเขาก็เออนึกก็ได้ มาหาโนรา มาหาโนรามาโนรานี่ให้ผมไปบนให้ ไปบนบานศาลกล่าวว่าเออ เพราะความเชื่อของคนบ้านเราเนาะ
ค่ะ
ว่าถูกต้องเกี่ยวกับพ่อแม่ตายายบรรพบุรุษเราทักท้วงที่เขาไม่เขาได้จากไปนานแล้วนึกว่าลูกหลานจะคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ตกลงพอไปบนให้ไปบนกล่าวให้ปั๊บ มันก็หายขึ้นเรากะว่าเออสัก
อืม
เจ็ดวันสิบห้าวันให้คนนั้นมัน มีความแข็งแรงขึ้นมาทำมาหากินได้ ผลปรากฏว่าเขาสบาย
อืม
พอเขาสบายปั๊บเราก็ต้องยกโรงให้เขา
อืม
ต้องมีการไล่รำกันสามคืนหรือสองคืน
อืม
มีการเชื้อ เชื้อครูนะเหมือนเราเชื้อเข้าทรงอะลูก พอเข้าทรงเสร็จ เขาว่าจะบอกว่าเออถูกต้องคนนั้นนะถูกคนนี้นะที่ได้ไม่สบายตอนนี้เราได้กินแล้วมีความสุขแล้วลูกหลานก็ ก็ได้เจริญต่อไปอีกนั่นเรื่องสืบเนื่องมา
ค่ะ และปัจจุบันเนี้ยก็เหมือนกับน้านงบอกว่าก็มีทายาทต่อน้านงแล้วที่จะสามารถสานต่อมโนราให้สืบสานต่อไปใช่ไหมคะ
ครับครับครับ ใช่ใช่ฮะใช่
ค่ะ แล้วคิดว่าเรามองตรงเนี้ยค่ะเราจะพัฒนา
คือต่อต่อยอด
ด้วย ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ใช่คือไอ้ไอ้ ผมคิดว่าณนงคิดว่า ต่อไปเกี่ยวกับโนราลงครู มันจะไม่ไม่ไม่สิ้นสุดหรอก
ค่ะ
มันจะมีต่อเนื่องมาหมดรุ่นหลานก็ต้องมีสานต่ออีกเพราะตอนนี้ลูกศิษย์ก็เยอะ
ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคณะเลยที่อยู่คู่ในพื้นที่กับมโนราอีกสักครู่คุณผู้ชมค่ะ ในเมื่อมาทั้งทีแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ซ่อนนะคะต้องขออนุญาตค่ะน้านงนะคะ
ครับครับครับ
ได้แสดงมโนราให้ดู วันนี้เดี๋ยวเราจะแสดงอะไรให้ดูคะ
คือของณนงนี้เป็นเราจะยึดถือแบบโบราณหมด
ค่ะ อา
หามันรำสิบสองท่าให้เรา ตั้งแต่หนึ่งเทพพนมพรหมสีหน้า
ค่ะ
สอดสร้อยมาลาอ่าตรงนี้เรา
ค่ะ
ทำให้ได้เพราะเพราะที่เรารำลงครูนั้นจะใช้บทนี้ประจำ
ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชม
มันเป็นบทครู
ค่ะ พี่ซ่อนเชื่อค่ะว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะเคยเห็นมโนรากันบ้างแล้ว แต่วันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีค่ะ ที่เรานะคะได้พาคุณผู้ชมค่ะ มารู้จักอีกหนึ่งคณะนะคะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ เดี๋ยวน้านงนะคะ จะรำแบบมโนราแบบดั้งเดิมให้เราได้รับชมกันค่ะ
ว้าโอ โอ ว้าโออาเลโอเอ โอเอโอรัก รักนาโองาม งามแล้วเอ้ย หัวคุณเอ้ย ตรงนี้แม่นานี่คุณครูหนักเหมือนควงน้ำละประคงค่า โอว่ากินกิน ตรงนี้แม่นามันจะแห้ง แห้งจริงพี่นามันไหลมายังไม่รู้สิ้นไม่รู้สุด โอว่าสิบนิ้วลูกจะยอก ที่นี่แม่นาขึ้นตามเนินสรรเสริญนางวายและคุณปลาพุทธ ที่นี่พอหน้าลูกวาดไหว อวาดไหววาดไหวลูกรำไหวเทวดา นาโอนาเอ อวาดไหววาดไหวลูกรำไหวเทวดา ว่าโอโอ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้เห็นแล้วค่ะกับการรำมโนราของคณะทนงลูกพ่อเสี่ยงเสียงหวานนะคะ ก็ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งคณะมโนราที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี และตอนนี้ค่ะ น้องอาร์มนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทายาทรุ่นที่สี่เป็นทายาทต่อจากน้านงใช่ไหมคะที่จะมาสานต่อในเรื่องของมโนรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เลยค่ะในฐานะที่เราเป็นเยาวชนรุ่นใหม่
ครับ
แน่นอนเลยว่าข่าวที่ออกมากับความภาคภูมิใจ
ครับ
ของคนไทยโดยเฉพาะของคนภาคใต้ของเรากับการได้ขึ้นเป็นมรดกโลก
ครับ ครับ
กับมโนราเป็นยังไงบ้างในฐานะที่เราเป็นเยาวชนด้วย
ครับ ครับ ก็รู้สึก อ่า มีความภาคภูมิใจนะครับ ที่มโนราได้ผ่านหลายยุคหลายสมัยมา ฝ่าฟัน ฟันเฟืองฟันฝ่ามา
ค่ะ
ก็ได้เป็นมรดกโลกก็มีความภาคภูมิใจในตัวตนและ
อืม
อ่า ในตระกูลด้วยครับ และดีใจแทนพี่น้องชาวภาคใต้ด้วยครับ
ค่ะ แล้วในฐานะที่เราเป็นเยาวชนรุ่นใหม่อะค่ะเราคิดว่าเราจะสานต่อมโนราซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีวัฒนธรรมเป็นประเพณีพื้นบ้านของทางภาคใต้กับการรำมโนราเราจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสมัยใหม่กับปัจจุบันตรงนี้ยังไงบ้าง
ครับ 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 เราจะนำมโนรามา อ่า ให้เข้ากับประยุกต์ แล้วก็ดึงดนตรีสากลมาร่วม
อา
ดึงดนตรีสากลมาร่วม แล้วก็ใช้กับดนตรี เขาเรียกว่าดนตรีมโนราเขาเรียกเครื่องห้า
ค่ะ
นำมารวมกัน แล้วก็จะเป็นดนตรีที่ทันสมัยขึ้น และก็ชักชวน
อืม
อ่า วัยรุ่นมาชมมโนรา
อืมก็เหมือนกับที่เราได้เห็นที่น้านงได้รำเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็คือว่าเครื่องห้าของมโนราควบคู่กับ
เครื่องห้าครับ กับดนตรี
เอ่อมีเปียโนเพิ่มมาใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้ก็เลยทำให้เราได้เห็นว่าเป็นการผสมผสานที่สำคัญเลยอยากจะให้
ครับใช่ครับ ใช่ ครับ
เชิญชวนแล้วกันในฐานะที่เป็นเราเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่กับความภาคภูมิใจที่ได้มโนราถือว่าเป็นศิลปะการแสดงของทางภาคใต้
ครับ
ได้ขึ้นเป็นมรดกโลกที่สำคัญอยากจะให้น้องๆเยาวชนได้เห็นคุณค่าแล้วก็สืบสานตรงนี้ต่อไปค่ะ
ครับ อ่า สุดท้ายนี้ขอเชิญชวนนะครับ อ่า เยาวชนนะครับ อ่า พี่ๆน้องๆคนใต้มาร่วมรักษาวัฒนธรรมมโนราที่ได้เป็นมรดกโลกนะครับของมนุษยชาติ แล้วก็รักษาประเพณีไว้ให้คงอยู่สืบต่อไปครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะวันนี้ค่ะเดี๋ยวพี่ส้นนะคะจะทิ้งท้ายค่ะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูการรำมโนราจากน้องอาร์มพร้อมคณะมโนรากันเลยค่ะ
มีความภาคภูมิใจมากนะครับที่โนราได้ตกเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะครับที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินะครับ ตัวผมเองลูกอามก็มีความภาคภูมิใจ ในครั้งหนึ่งก็ได้ คุณปู่ได้รำมโนราถวาย สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปแข่งชิงถ้วยของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าหรือกรมสมเด็จพระเทพนะครับและก็มีความภาคภูมิใจมากๆนะครับและก็จะขอสืบสานศิลปะมโนราวัฒนธรรมของคนใต้ให้คงอยู่สืบต่อไปครับ
ส่วนตัวนะคะรู้สึกว่าดีใจมากแล้วก็อีกอย่างก็คือว่าส่วนตัวรำมโนรามาเก้าปีจะสิบปีแล้ว แล้วยิ่งมโนราได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกรู้สึกภาคภูมิใจมากๆค่ะที่ตัวเองทำสิ่งนี้สิ่งที่รักมาตั้งแต่เด็กๆจนถึงตอนนี้ ภูมิใจมากๆค่ะ
ครับก็รู้สึกภาคภาคภูมิใจในศิลปวัฒนธรรมของชาวปากใต้ของบ้านเรานะครับ ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรเป็นมรดกโลก นะครับ และก็ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยผลักดันและสนับสนุนขอบคุณครับ
ไม่ว่าจะเป็น ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าเด็ก นะครับ นักเรียนหนูๆต้องการคือคือลุงลงอยากจะให้ ให้ฝึกไปเพราะว่าตอนนี้ทุกโรงเรียนเขาจะมีคอร์ส มีวิชาที่บรรจุข่าวไปว่าการลายรำโนรานั่นคือเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้อยู่แล้ว แต่ถึงตอนนี้มาเป็นมรดกโลกลาวยิง ทุกอย่าง เป็นตาที่สวยงามแล้วแต่ก่อนมันภาคกลางเราว่าเน้นว่าเรื่องโคนใช่ไหมครับแต่เราเราเน้นว่าแค่ภาคใต้ ต้องเอาโนราเนี่ยเป็นหลักแต่เมื่อมาขึ้นมาแล้ววัฒนธรรมนี้มันมันจะไม่สูญหายแล้วหรอก นั่นแหละลุงลงอยากจะคว้าว่าเออ เด็กหรือเยาวชนรุ่นหลัง ต้องให้หัดรำมาดีที่สุด คือบางสิ่งบางอย่างนั่นคือเป็นเป็นวิชาชีพที่เราพาตัวเราได้เหมือนกัน
ความภาคภูมิใจของไทยหลังจากโนราได้ขึ้นเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติลำดับที่สามของประเทศ เป็นการสร้างความตระหนักรู้ในระดับสากล ในฐานะมรดกทางวัฒนธรรมด้านนาฏศิลป์ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น และเป็นการแสดงออกถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมในภูมิภาค รวมทั้งช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ เข้าถึง พัฒนา และสงวนรักษาประเพณี และศิลปะไว้ให้แก่ชนรุ่นหลังต่อไป
จากการที่มโนรานะคะได้รับขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกนั้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นแรงผลักดันให้กับน้องๆเยาวชนนะคะ ได้อนุรักษ์แล้วก็สานต่อมโนราให้อยู่คู่ในพื้นที่อยู่คู่ประเทศไทย อยู่คู่มรดกโลกต่อไปค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือรายการใต้สันติสุขในวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ